ก็สวัสดีครับน้องใบบัวฟาร์มนะครับผม ก็ พอดีพี่ๆสายไข่นะครับผมติดต่อกันเข้ามาเยอะนะครับติดต่อกันเข้ามาเยอะ ยังทำอยู่ไหมยังทำอยู่ไหมนะครับผมทีนี้ก็เลยมานั่งครุ่นคิดนะครับผมแล้วก็พิจารณาดูแล้วนะครับผมก็ กลับมาทำ ก็ได้นะครับผมแต่เกริ่นไว้ก่อนนะ เกริ่นไว้ก่อนเลยว่า เมื่อก่อนเนี้ยนะครับผม ที่ผมแบ่งให้พวกพี่ๆไปเนี่ยนะครับ มันมีเชื้อบ้างไม่มีเชื้อบ้างนะครับผมบางท่านเนี่ย ได้5ใบเต็มเลย นะครับผม บางท่านได้3ตัวบางท่านได้2ตัวบางท่านไม่ได้เลยบางท่านได้ตัวเดียว นะครับผมทีเนี้ย ที่ผมเลิกทำไปเพราะว่ามันเกิดงานคำว่ามันเกิดงานก็คือว่า ผมต้องมานั่งจดว่าพี่ท่านนี้ได้ครบหรือยังพี่ท่านนี้ยังไม่ได้ครบนู่นนี่นั่น ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้แต่งานมันเยอะ งานมันเยอะพอเกิดงานเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดความผิดพลาดเยอะนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมา คุณคิดนะคุณคิดพิจารณานะครับผมว่า เอางี้ละกันเอางี้ละกันก็คือว่า <coughs> ลดเพดานค่าสินสอดลงนะครับผมลดเพดานค่าสินสอดลงนะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เมื่อก่อนจาก150ก็ เหลือสัก50เนาะ ก็ ผมจะแบ่งนะครับผม สินสอดนะครับพ่อหลักนะครับพ่อหลักนะ หนึ่งใบเนี่ย เอาแค่ หนึ่งฟ้าละกันหนึ่งฟ้านะหนึ่งฟ้านะ พ่อลองเนี่ย หนึ่งใบก็ น่าจะสองเขียว สองเขียวแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่รวมเดินทางนะครับไม่รวมเดินทางนะ ก็ ใครที่ มองว่าแนวทางนี้ ดีหรือสนใจก็ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาชมนะครับผม ก็ ถ้าเกิด กระแสตอบรับดีประมาณอีก1เดือนก็จะเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวมาชมแม่พันธุ์ที่ หลักการใช้แม่พันธุ์ที่จะมาทำ โปรเจกต์นี้กันนะครับผมหลักของแม่พันธุ์ที่จะมาทำโปรเจกต์นี้นะครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่ เป็นแม่พันธุ์ที่ตัวเมีย คัดผ่าน นะ ตัวเมียคัดผ่านแล้วนะครับผมแล้วก็ผมก็จะมาเข้าทำแบบนี้มีประวัติชัดเจน นะครับผมนี่นะ ไข่นี่นะครับผม นี่ไข่ ไข่แล้ว นี่ไข่แล้วเห็นไหม นี่ไข่แล้วนะครับ นี่ไข่แล้ว นู่นฟัก <coughs> นะครับผม ก็จะเป็นแม่พันธุ์แบบนี้ แล้วแม่พันธุ์เอามาจากไหน แม่พันธุ์ก็เป็นแม่พันธุ์ที่ผมคัดจากคู่เกิด มองว่า ดีแข้งลึกนะครับผมดีแข้งลึกทีเนี้ย ผมก็จะมาเติมในส่วนที่ขาดนะคำว่าเติมในส่วนที่ขาดก็คือว่า บางตัว ช้าแข้งลึกมาก บางตัว ขาดหงอน บางตัวขาดคางคำว่าขาดหงอนขาดคางก็คือ เป็นแต่หน้าหงอนเป็นแต่หน้าคาง เราก็จะเติมเสริมแต่งเข้าไป บางตัวที่ดีอยู่แล้วก็จะเติมเร็ว เติม แข้งหน้า เข้าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แต่ไม่ได้เลือกนะครับผม มีตัวไหน เอาตัวนั้นขอเป็นสาย สมมุติพี่อยากได้สายปวุฒบอกอยากได้สายปวุฒ100อยากได้ สาย โกเซมอยากได้สายอาลาดิน อยากได้สายสอสนัน ก็ แจ้งมา เอาสายไหนบวกกันอะไรอย่างเงี้ยพอได้นะครับผมทีเนี้ย แม่พันธุ์เนี่ยผมมีประมาณ 300 300 400 ตัวแหละนะครับผม แต่ทำไมผมถึง มาทำแบบนี้นะครับผมจะเกริ่นแบบนี้นะ แม่พันธุ์เนี่ย ตัวหนึ่งผมจะทำแค่3ข้อก่อนนะครับผมจะผัดเปลี่ยน3พ่อนะครับทำแค่3พ่อก่อนนะ แล้วแม่พันธุ์ผมจะปล่อยทิ้งทอดยาวเลย ไม่สนใจเลยใส่ข้อใหญ่ๆให้มันเห็นชัดเจนนะครับผมว่าแม่เนี้ยทำแล้วทำลูกแล้วนะครับผม แล้วก็ปล่อยทิ้งยาวๆเลยนะครับปล่อยทิ้งยาวๆเลยจนกว่าลูกจะเช็คได้นะครับจนกว่าลูกจะเช็คได้ ผมถึงจะมาทำอีกหนึ่งรอบนะครับผมถ้าเกิดว่าลูก ใช้ไม่ได้ก็คือ reject ออกไปจากซุ้มจากฟาร์มนะครับก็ จะประมาณนี้นะครับผม ดังนั้นเนี่ยไอช่วงเวลาที่รอเนี่ยไอช่วงเวลาที่รอเนี่ย นะ ไอพวกมันก็กินข้าวของผมทุกวันเนาะมันก็กินข้าวของผมทุกวันน้ำเชื้อพ่อไก่ผมก็เยอะแยะนะครับก็ เสียบแบ่งให้กับพี่น้อง FC คนที่เชื่อใจ ลองเอาไปใช้ดูนะครับผม ผมว่ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะมันไม่เหนือบ่ากว่าแรงหรอก สมมุติว่า สองเขียวเนี่ย สองเขียวเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สองเขียวถ้าเกิด รับ5ใบอย่างเงี้ยรับ5ใบอย่างเงี้ย ค่า ในส่วนของ เดินทางอีก100ก็เท่ากับ3แดง3แดงก็ ถ้าใครที่ชื่นชอบไก่สายนะครับผมก็ ถือว่า จัดว่า คุ้มพอสมควรนะ คุ้มพอสมควรนะครับผมก็ ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยเนาะ ก็ จะประมาณนี้นะครับผมจะประมาณนี้นะ ก็ ถ้า สนใจนะครับถ้าสนใจนะก็ ทางเข้าบ้านนะครับผมก็ ต่อก็ หน้าโปรไฟล์เลยนะครับผม แอปแดงก็ในคอมเมนต์แอปฟ้าก็ ในคอมเมนต์เนาะก็ตามนี้นะครับพี่ตามนี้นะ ถ้าใครยังสนใจอยู่ก็ ลองเข้ามาชมนะครับผมโอเคขอบคุณครับ